สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนยมื้อนี้น้องเนยมีเมนูมานำเสนอจ้า เป็น ป่นกบจ้ามื้อนี้ นั่นแหละเอากบมาต้มก่อนจ้านี่ กบนาจ้านี่ทักไปหามาจ้าเริ่มตำอยู่จ้านี่ หนังมาข้างนอกมัน จ้า นั่นแหละเอาเกลือลงไปจ้า ก็เอากบลงไปเลยจ้า อืม โอ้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 
ได้หลายสิอ้อมกับกระเทินเลย
อ้อมกับกระเทือนที่ได้ปนเนาะ
อืม ยันบ่อิ่ม
จ้าแล้วเอา
เอาปลาแดกใส่ก่อน
น้ำปลาแดกลงจ้าบัดนี้ ใส่ไปเลยสองทัพพีจ้าน้ำปลาแดกจังนัวจ้าใส่หลายจังนัวจ้า ใส่หลายโพดกะเค็มจ้าน้ำปลาแดก
หาเก็บบักพริกมาเสียบจ้ะแค่นี้ละปิดฝาไปเลยบัดทีนี้
เอ๊ะ จ้าต่อไปก็ปิดฝาจ้าแล้วก็เอาพริกมาเสียบปิ้งจ้า จั่งสิหอมจ้า จ้าตอนนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยจ้าบัดทีนี้ตักออกมาจ้าเท้าออกมา จ้าต่อไปก็เอา หมักพริกจ้าไปจี่ ไฟจ้าบัดทีนี้
ไว้มันเย็นก่อนที่จะได้เอากระดูกมันออก
เห็นไหมปั๊บ
แต่ว่ากบน้อยกระดูกอ่อนๆ
ก็หลายตัวใช่ไหม
เนาะ
กบนาเนาะแห้งในออกไหนวะโอ้มันขึ้นฝนตก
บ่ฮู้สงสัยสงสัยอ้ายไปเฮ็ดจั่งใดเอาล่ะไปใส่เบ็ดมันไปเฮ็ดจั่งใดล่ะเห็นแต่ว่าแม่นี่เด้อทางของเนยเฮ็ดคลิปว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้มันขึ้นฝนตกอะไรอย่างงี้เนาะ
อู้ตกก็บ่แฮง
อืมบ่แห้งก็สิบ่ออกอยู่บ่
เพิ่นไปเฮ็ดจั่งใดแล้ว
จ้าต่อไปเอาพริกมาจี้จ้าบัดทีนี้ ไฟแห้งหน่อยแม่ โอ้ใส่สีได้บ่
อืม
แล้วก็นั่งพริกไปพริกมาเลยนี่
จีเนาะ แม่น
อ๋อก็สิมานี่จ้าเนยสิตามไปตอนป่นเลย พริกตอนนี้ก็ปิ้งเสร็จเรียบร้อยจ้าบัดทีนี้ก็เอาพริกออกมาเลยจ้า เนื้อจ้าแซ่บๆหอมๆจ้าสไตล์อีสานเลยจ้านี่เอาพริกมาปิ้ง ตำง่ายๆจ้าบัดนี้เพราะว่าปิ้งแล้ว โอ้แม่มันกระเด็น
อืม
จ้า จ้าต่อไปก็เอาลอกเอาแต่เนื้อจ้า ได้เนื้อหนังจ้ากระดูกบ่ต้องเอาจ้าต่อไป โอ้ ถือว่าหลายได้ไหมเนาะก็สิเบิด
แม่น
ทุกตัวทุกตัวนี่ ก็สิประมาณนี้จ้ะ ป่นกบ สไตล์อีสานนะจ้ะนี่ อืม เนื้อหม่องขามันคือใหญ่แท้แม่บุ้ยลงมาตัวแล้วแม่ยีแม่ จ้ะเสียมานี่จ้ะเฮ็ดจนเบิดเลย จ้ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วเอาเนื้อเอาหนังออกเรียบร้อยแล้วเอ้ยขอไปแม่ยินเนี่ยเนื้อ เอาหนังออก
จงไม่ได้กระดูกติ
<laughs> แกดูว่าปนดิแม่
เอาบ่ถือ
โอ้ ไม่ต้องเอาแรกก็ได้แม่
มันออกเบิดแล้วยังยังอยู่ดิกระดูกมันหลายมันตัวน้อยเนาะ
อืม
เอาน้ำที่เตรียมไว้นะจ้ะ
จ้าต่อไปเอาน้ำที่เพิ่นว่าเตรียมไว้ว่าซั่น
ที่ต้มไว้แล้วนะเมื่อกี้นี่
ต้มเมื่อกี้ยี่จ้า ต้มกับกบอีกจ้า
น้ำมันกระดูกออกเบิดยังยังอยู่ดินะ ใส่อีกก็นะ
ไปคือใส่หลายแท้
<laughs>
ต่อไปก็สิปรุงไว้จ้าบัดที่นี่ ต่อไปก็ใส่น่าจะเป็นผงชูรสก้อนหมูจ้าเพราะมันเป็นผงชูรสจ้า ใส่ก้อนหมูเลย
น้ำปลาเล็กน้อยกันนะเนาะ
จ้าเอา เอาน้ำปลาใส่ลงไปเลยจ้า ปัดปัดปัด <laughs> คนโอ้แม่เอ้า
มันก็สิเปิดปิดเทอมล่ะอารมณ์ดีเด้
<laughs> ก็จะได้คลิปเฮ็ดคลิปได้หลายได้มีแม่ลงไวๆดิ
วันที่สิบสามนี่ก็สั่งปิดแล้วจ้า
บ่แม่
มื้อนี้ก็สิบเอ็ดแล้วบ่ มื้อสิบสองแล้วโอ้ยสิบสองแล้วมั้งมื้อนี้เนาะ
สิบสองแล้ว
ไปแต่มื้อนี้ก็มื้ออื่น
จ้า
ก็ปิดเทอมแล้วปิดตั้งมื้อวะเปิดเปิดวันที่หนึ่งเนาะ
อืม จ้าเรียบร้อยเบิดแล้วจ้าบัดที่นี่แม่
ไปตอนกินเลยเนาะ
แม่ก็สิตัดไปตอนกินได้แล้วจ้า มีเมนูเดียวแบบมื้อนี้
จ้ากับปิ้งไส้กรอกนั่นล่ะ
ปิ้งไส้กรอกดิโอ้
แม่น้องฟาง
โอเคจ้า ตัดไปก่อนกินตอนกินเด้อเด้อจ้า
สวัสดีจ้ากินป่นกบนาน้ำกันเด้อ
ครับผมวันดีช่องครัวน้องเนยครับ
นี่แต่ผัก มันจะแซ่บ
ป่นกบ ตู้มีสีแดงของพี่กว่า
อันบักพริกอ่อนแม่เสียบเกี่ยวพริกมันแห้งบ่
อืม
มันแดงบ่ทัน แข้งเก็บเอาเงื่อนกับของนึง
สวัสดีจ้า พอตอนกินแล้วมาเกี่ยมกันจ้า อันนี้เป็นไส้กรอกงัวจ้านี่ แม่ก็ว่าซื้อไส้กรอกหมูไม่กันเนาะ
เมื่อวานแม่ผมบอกว่า
ฮะ
เมื่อวาน
นี่บ่แผ่นละสิบบาท
อืมเมื่อคืน
แม่ปิ้งพันออก น้องฟางบ่ทันตื่น
ตื่นสวยเนาะ หลากหลายอย่างเลย
ลวกผงชูรสพร้อมนี่
ประโยชน์ได้หลาย
ลวกผักผงชูรส
แค่เป็นพักคู่ขั้วแล้ว
อืม
เอาเห็นแต่มือแล้วครับเพราะว่า กล่องน้องเมื่อกี้มันนั่งแทนกล่องไงไปเลย
ไม่ตายเหรอเนาะ
ใช่เลยครับ อืม มันบานยังไง
อืมที่บอกนะ
เรียบร้อยดิ มาแข่งกัน
จังไรเงี้ยเนาะ
อยากไม่ซื้อ อืม
นั่นยอดอันผักลวกนั่นมันปนกัน
ไม่ผงชูรส ในที่ผัดไป
อืมมันละผักอยู่
ผัดเส้นหมูเนาะ
แม่น
ชอบคนไหน อืม
พอผู้ห้องปลูกมันมันปลูกก็คือปลูกมันไง
มันมันมันตายไหมลูก
มันปลูกยัง
แล้วมันเป็นยังไง มันใส่เป็นน้ำมันฝุ่นหินว่าใส่คือ
อืม
มันมาปรุงเลย มันเปื่อยไปเลยไหม ถามมันจะว่าเขาใส่
ถึงมันจะปลูกปลูกติดต้นเดียวนั้น ลามไง
งานซื้อปลูกใหม่ ไปมันมันเบิด ห้าหกขุมบ่เกิดลง น่ะจงไว้เด้อ น้องอิง
เมื่ออาทิตย์ ยาวเนี้ยหน่อยเยอะ
ฟังฟังเนี่ย
<laughs>
ที่มันสืบสกอง
แซ่บปนอยู่นะน้อย
อืม
มันกินผักอยู่
ไม่อีไป
อืม
จ้าสำหรับคลิปนี้ขอสมควรละจ้านะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้จ้าจ้าคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
ไปแล้ว นี่ฝากซองของ
นั่นก็บอกดิ
หืม
มันจะจ้า
ช่องของของฝาก
บอก กดไลค์ติดตามตัวนะจ๊ะ
ช่องของหมก
ปลูกตะไคร้ให้น้ำเด้อจริง
อย่าลืมกด
ถูกละไข่แล้วแม่
เป็นกำลังใจทางช่องครับ
เจอคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย